ช่วงเทมมี่พายุเข้าเพราะตอนนี้กำลังเป่าผมแล้วก็เล่นเกมไปด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยเพราะเรามาเล่นเกมไข่กับเพื่อนที่เพิ่งรู้จักกันไม่ถึง1
แต่คือ
นาที แล้วก็รอเกมเริ่มหรือมันเริ่มแล้วเหมือนจะยังเริ่มยังอ่ะ ยังไม่เริ่ม ไหนดูซิมีอะไรบ้างอะไรอ่ะ รับฟรีมันคืออะไรเกมยังไม่เริ่มซื้ออะไร ซื้อของไม่ได้เป็นชั่วคราว
ชอบหนุ่มแว่น
อันนี้คือน้ำยาฮิว อย่าไปกดมั่วซั่วเดี๋ยวโกคิวหายนะจ้า เฮ้ยเกมจะเริ่มแล้วมา แบบนี้รับรองตกตายแน่ถ้าเกิดแบบไม่เกิดเหตุร้ายอะไรใดถ้าไม่เกิดเหตุร้ายใดๆขึ้นก็คือตกตายแต่แค่ตกตายก็น่าจะเหตุร้ายแล้วนะไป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  อันนี้เราขอนะเพื่อน ปะเราเล่นเกมไวเพราะเราเป็นคนตึงไงล่ะ ซื้อบล็อกเลยเกาะหรอเกาะเอาก็ได้
เอ๊ะ
มีแค่
ว่ามีอันนี้ตอนไหนอะลืม
ก็ไม่รู้ เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนแย่งก่อน เอ้ย เราไม่ถนัดปุ่มแบบนี้สักเท่าไหร่ ซึ่งอุ้ยมีทองด้วยเหรอมีแค่ที่เดียวโอเค รู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยถนัดเราต้องซื้อบล็อกไว้เยอะๆเลยเพราะเราเป็นคนตึงในการต่อบล็อกทำเป็นพูดโอเคใส่เกาะ เอา
หน้านี้มันโคตรจะใช่ผมอะ
ไปลุยจริงๆเราควรต้องซื้ออย่างอื่นเนาะไม่ควรซื้อหมวกทำให้หน้าตาเราดูเราควรจะต่อไปแบบ
เท่ๆตึงๆเลิศๆ
เราก็กลัวไง
ตายไม่รอดตรงนี้ฟังจากเสียง
ยัง มันหันหัวอะไรเหรอเพื่อนนายนำเลยเดี๋ยวเราตามดีกว่า เราชอบบูบอะ แค่เราเดินเรายังหวั่นๆเลยไป ถ้าเราตกเรายังมีเพื่อนโอเคเพราะฉะนั้นต่อได้เลยเนี่ยมันเป็นอะไรเรากดค้างมาเลยต่อไม่รอดนะครับไปเพื่อน เราไม่ต่อละนายเอ้ยเธอนำเราเลยเดี๋ยวเราจะตามเอง วิไปฟ้าเอาฟ้ามันตายหมดแล้วเรามีสีอะไรอีกสีเขียวปลาไปเขียวกันเขียวมันเป็น VP 2ใช่ไหมเมื่อกี้มันเห็นแวบๆโอเคเดี๋ยวเราไปแล้วนะเพื่อนเฮ้ยเราลืมซื้ออาหารเลย เดินอย่าล่วงอย่าล่วงเทมมี่เอ๊ะ กลัวอย่าล่วงอย่าล่วงตั้งสติใช้ชีวิตอย่างมีสติ อ้าวเขียวออก ทำไมออกล่ะ เหลือแค่แดง ทำไรไข่แล้วแต่ตัวยังไม่เจอสักตัวเลยเราต้องแวะซื้ออาหารก่อนนะไม่ต้องซื้อบล็อกแล้วเพราะเราจะไม่ต่อแล้วเพราะเราไม่อยากตายเฮ้ยมีคนทิ้งกางเกงเก็บอาหารนะเฮ้ยเราลืมเปิดเสียงเกมมาหรือเปล่าหรือว่าเกมเราบันทึกมันก็เลยไม่มี
เทมลืมเปิดเสียงคลิปหรือเปล่า เขาอาจจะไม่ได้ยินเสียงเทมหรือเปล่า
ไม่รู้แฮะ
ถ้าไม่ได้ยิน
ก็จบแล้วล่ะ ก็ลบทิ้ง ประเด็นคือเรายังไม่เจอ ตัวเลยอ่ะมันอยู่กลางหรือเปล่า ไม่เห็นนะ ใส่กางเกงก่อนนะ เอายังไม่ได้ใส่ ทรงมาอย่างตึงสรุปคือไม่ได้เล่นอะไรเลยเดินติดอีกต่างหากไปแดงปะเอาเพื่อนเราตกตายหรือ
เป่าผมดีกว่า
ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะจ๊ะ
ขี้เกียจไปโรงเรียนค่ะ
เราเอ้ยคือจะพูดว่าไข่แตกอีกอะ สภาพ ฐานไข่แตกแล้วอะมันต้องเรียกว่าอะไร ไข่แตกเงี้ยเหรอ เออไอแอะ ตายละ อยากทราบว่าต้องเรียกว่าอะไร
ก็คงอาจจะต้องรีบตามมา
ฐาน ไข่แตก <laughs> แล้วแดงมันหายไปไหนอ่ะ ไม่เห็นสักตัวเลยตอนนี้เหลือ3คน ก็เหลือเราคนเดียวอีกต่างหากอุ๊ย เขียวมาเกาะเราซะก่อนนายกลัวอะไร เรานี่สิต้องกลัวนายเขียวว้า สภาพมันถอยไปตั้งหลักนี่เอง ขอโทษได้ไหมคือเราไม่ได้เล่นนานแล้วแบบว่า skill เรามันอ่ำ อ๋อ